ใส่หมวกกันน็อกไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้สระผมพอดี
ทำไมผมคุ้นหน้าคุณจังเลย
นั่นสิ
<laughs> คุณว่าคุ้นหน้าผมเหรอ
ใช่ใช่คุณมากเลย
ผมเคยส่งคุณหรือเปล่า
อ่าจะใช่
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
แถวนี้หรือเปล่าคะอยู่แถวนี้ใช่ไหม ที่แบบว่าเคยมาส่ง
หรือคุณเห็นผมในที่อื่นหรือเปล่า
คุณมาก
<laughs> ผมชื่อคิม
กิมเหรอคะ
คิม KIM
คุณมากอะทำไมคุณ
หรือไม่เราก็เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่
<laughs>
ใช่
คุณคิดว่าผมอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณ เกือบ30แล้วไหม
<laughs>
คะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เกือบ30แล้ว
เกือบ30แล้ว
อีตอแหล
ใช้น้ำหอมอะไรไหม
มาดามฟินครับ
อ่า
ทำไมอ่ะ
หอมมาก
เออ มาดามฟินมูนสีขวดสีดำ
โทษทีรามแล้วค่ะ
ได้ จะซื้อให้แฟนใช้นะ
ไม่ เปล่าแค่หอมเฉยๆถามเฉยๆ ไม่เป็น แรงมาก
โอ้ยขอโทษขอโทษ
อะไรนะคะ
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วปกตินี่วิ่งเวลานี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ วิ่งแต่กลางคืน มาขับรถเล่นเฉย
สแกนจ่ายค่ะ คุณพี่มาก
ไม่คิดตังค์หรอกไม่เป็นไรครับ
อุ้ยไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา
พี่40 บาท
ไม่เอา
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วปกติพี่เล่จีไหมคะ
ไม่เลยครับ
อ๋อ
อายุเยอะแล้วไม่ได้เล่น
โหอายุเยอะอะไรเพิ่งจะ 30เอง
ไลน์ได้ไหมอ่ะ
ใช่
ผมชื่อคิมนะครับ
โอเคค่ะพี่คิมหนูชื่อมิมี่นะคะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีได้รู้จักค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
5 ทุ่มผมต้องไปเซ็นทรัลเวิลด์บ่อยๆแล้ว บ๊ายบายมิมี่
บ๊ายบายค่ะ